อัปเดตใหม่เหรอครับทุกคน ว้าว อะไรครับเนี่ย โหดจัด โหมดซอมบี้ ปีศาจคู่ อุ้ยมันมาอีกแล้ว อุ้ย ตัวคุ้นๆนะ โอ้โห ผมตามจนผมเล่นแรกๆเลย พวกซอมบี้เนี่ย เฮ้ย มีโรงงานใหม่ อู้ ผีปรับใหม่อีกแล้ว เทจาด CC Adobe Cyber กำลังมา หุ้ย อะไรมากๆเลย โทเค็น โอเค อัปเดตตัวละคร ดู อัปเกรดอาวุธ เฮ้ย อัปเกรดได้อีกเหรอ ฟาร์มาร์อัปเกรด ปรับอาวุธ โอเค โซฟิสไตล์ เฮ้ย มีปรับอะไรด้วย อู้ผมจำได้ดู ผมเคยดู YouTube ตอนผมดู YouTube น่ะ อะไรวะ ผมดู YouTube ผมเห็นเขาเล่นโหมดใหม่อยู่แต่เป็นคนต่างชาตินะ แบบสอนยิงหัวอะไรแบบเนี้ย วันนี้เราก็จบแค่นี้นะ เราไปอัปเดตก่อน ซึ่งตอนนี้คุณคงเห็นแล้วสิ อุ้ย Free Fire เป็นรูปใหม่แล้ว อะไรเนี่ย สงสัยต้องมีชุดใหม่มาแน่นอนเลยครับ ชุดเทจ้า มันจะเป็นลายเหมือนระบายอ่ะ นี่ก็เกมอื่นๆ ซึ่งเราจะ มาเล่น Free Fire ใน map ใหม่กันนะ 3 2 1